สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ โดยที่เราจะนำราคานะครับ แล้วก็โปรลดราคาในแต่ละเดือนมาสรุปให้ท่านได้ดูกัน ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่า ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปร ท่านสามารถมากดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราไว้นะครับ จะมีราคาใหม่ๆ โปรใหม่ๆ มาอัปเดตให้กันแบบนี้ทุกเดือน ยังไงแล้วก็ฝากทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone นะครับ สามารถมากดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราไว้ได้เลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นคิวของ iPhone 12 Pro Max นะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรุ่นนี้นะครับ iPhone รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้ วันนี้เดี๋ยวผมสรุปราคาทั้งหมดมาให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีราคาจากหลายร้านสำหรับการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ มาให้ได้สั่งซื้อกันด้วย ก็จะมีลิงก์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee JD Central มาให้ได้สั่งซื้อกันรวมไปถึง iPhone จากร้านของเราด้วย ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นนะครับ ก็มีการเปลี่ยนโปรโมชั่น หรือว่ามีการปรับราคาลงมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งราคาทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ทุกท่านจะได้ทราบข้อมูลในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่า แบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 18 สิงหาคมปี 2564 เรามาเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada นะครับสำหรับ iPhone 12 Pro Max จัดจำหน่ายโดยทาง Apple เองเลยนะครับ มาขายผ่านทางร้าน LazMall จากราคาปกติ 39,900 บาทนะครับ Lazada ลดเหลือ 37,900 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ความจุเริ่มต้น 128 กิก วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ 3,790 บาทต่อเดือน สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ ก็คือเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วันนะครับ เงื่อนไขการเปลี่ยนคืน ก็จะเป็นไปตามที่ Lazada กำหนดนะครับ มีประกันจากศูนย์ให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับของ Lazada 37,900 บาท ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนอีกร้านหนึ่งจาก Lazada เหมือนกันนะครับ iPhone 12 Pro Max เครื่องศูนย์โมเดลไทยนะครับรับประกันศูนย์ไทยทั่วประเทศ แต่ว่าจะเป็นเครื่องที่ Activate แล้วนะครับก็คือประกันจะไม่ถึง 1 ปี อาจจะอยู่ที่ประมาณ 10 เดือน 11 เดือนประมาณนี้นะครับยังไงก่อนที่ท่านจะสั่งซื้อ สอบถามกับทางร้านก่อนนะครับว่าเครื่องที่ท่านซื้อมีประกันให้กี่เดือนนะครับจากราคาปกติ 39,900 บาทนะครับร้านนี้ลดเหลือ 36,290 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีเหมือนกันนะครับ ความจุก็เริ่มต้น 128 กิก วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าไม่สามารถผ่อนได้นะครับสำหรับร้านนี้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ เริ่มต้น 36,290 บาท สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวการสั่งซื้อกันก่อนนะครับ ถ้าเราชอบหรือเรามั่นใจค่อยทำการสั่งซื้อ ไปดูต่อกันที่ Shopee นะครับ iPhone 12 Pro Max เครื่องโมเดลไทย ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยรับประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 39,900 บาทนะครับ ลดเหลือ 37,990 บาท สั่งซื้อร้านนี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ความจุมีให้เลือกครบทุกความจุนะครับสำหรับสีก็มีทั้งหมด 4 สี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากร้านนี้นะครับ iPhone 12 pro max 37,990 บาท ก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ ส่วนร้านที่ 2 จาก Shopee นะครับ iPhone 12 Pro Max รับประกันศูนย์ไทยนะครับ สามารถผ่อน 0% ได้ จากราคาปกติ 39,900 บาทนะครับ ลดเหลือ 35,980 บาท มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ 20%นะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง วิธีการชำระเงินมี 2 แบบนะครับ ทั้งการชำระเต็มแบบปกตินะครับ รวมไปถึงการผ่อน 0% ผ่านบัตรเครดิต มีให้เลือก 2 ความจุนะครับ ก็คือ 128 แล้วก็ 256 กิก ซึ่งท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้สำหรับร้านนี้นะครับ 35,980 บาท ปิดท้ายกันที่ทางด้าน JD Central นะครับ iPhone 12 Pro Max ความจุ 128 กิก เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ 39,900 ลดราคาให้นิดหน่อยนะครับ เหลือ 38,990 บาท มีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สินค้าเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ สามารถชำระเงินปลายทางได้ แล้วก็เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 7 วัน มีประกันให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดอยากจะซื้อของ JD Central นะครับ ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ JD Central ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ ส่วน iPhone 12 Pro Max จากร้านของเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆ กดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ iPhone 12 Pro Max จากร้านของเราเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ ถ้าท่านสั่งซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหา สามารถเอาเข้าซ่อมหรือว่าเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับ จากราคาปกติ 39,900 บาท ลดราคาเหลือ 37,900 นะครับ นี่เป็นความจุ 128 กิก ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่าง นอกจาก iPhone 12 Pro Max นะครับ เราก็มี iPhone รุ่นอื่นไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันด้วย อย่างเช่น iPhone SE 2 นะครับ หรือว่า iPhone SE ปี 2020 เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย ขายอยู่ที่ 14,300 บาทนะครับ ส่วน iPhone 11 มีการปรับลดราคาลงมาล่าสุด เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย เป็นล็อตใหม่นะครับ ก็คือเป็นกล่องบาง จากราคาปกติ 22,100 บาทนะครับ เราขายอยู่ที่ 39,600 บาทเท่านั้น ส่วน iPhone XR นะครับก็มีจัดจำหน่ายให้ด้วยราคา 16,900 ทุกเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับก็สามารถกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับของ iPhone 12 Pro Max ที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาดีที่สุดนะครับถูกที่สุดมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ท่านสนใจของร้านไหนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee JD Central หรือว่าจะสั่งซื้อจากเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 12 Pro Max มีขาย 2 ความจุนะครับราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 26,700 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกกันดังนี้ เริ่มกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 2,199 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 26,700 บาทนะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 8,500 ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 29,700 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับซื้อได้ราคา 31,200 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ไปดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone 12 Pro Max มีขายครบทุกความจุเลยนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 39,900 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะครับ มาดูกันที่แบบแรกเป็นการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ในราคา 28,700 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับ ลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคา 30,200 บาทนะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็คนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา 30,200 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับ แล้วก็โปรพิเศษนะครับ ลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคา 29,700 นะครับ โปรนี้ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้นก็รับเครื่องไปใช้งานได้เลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 12 Pro Max ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 39,900 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปร AIS 5G One Plan for iPhone นะครับ ลูกค้าย้ายค่ายรับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท โดยที่โปรรายเดือนของเขามีให้เลือกทั้งหมด 4 โปรนะครับ ด้านบนเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 35,800 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 ถัดลงมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ซื้อได้ราคา 33,200 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ โปร 1499 ซื้อได้ราคา 11,200 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ แล้วก็โปร 1699 ซื้อเครื่องได้ราคา 30,200 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 บาทนะครับ ซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ iPhone 12 Pro Max จาก AIS นะครับ เริ่มต้น 30,200 บาท สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดล่าสุดเลยนะครับของ iPhone 12 Pro Max ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ ท่านใดที่สนใจกำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย เพราะว่านี่เป็นราคาล่าสุดนะครับในกลางเดือนสิงหาคม ที่ผมได้เลือกมาให้ท่านดู อยากจะซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee JD Central หรือว่าจะสั่งซื้อจากเรานะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปร ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ